สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม วันนี้ก็มา อยู่กับทีมงานเวิร์นคานะครับ เมื่อวานก็สอบถามไป ทางผู้จัดการก็บอกว่า323 GC ตักอยู่แถวบุรีนะครับ พอดีว่าแกได้งานผมแถวจารู อันนี้ก็บ่อนี้ก็อยู่โซนตลาดเก่า ก็เลย ใกล้กว่า กับ บ่อจานังนะครับที่ เอาลูกรังไปอยู่ประจำนะครับ ที่เดินเดินเมื่อกี้สำรวจ บ่อนี้ก็จะสไตล์หินครับแบบนี้นะครับก้อนๆ หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับแข็งเหมือนกัน แถวยะลานี่ก็โอ้โหลูกรัง แบบแปลกๆนะครับบ่อลูกรัง โซน ส่วนใหญ่โซนฝั่ง ของตลาดเก่าก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับลูกรังสไตล์นี้ครับ ฝั่งนู้นครับที่เห็นอยู่ก็หน้าตาก็ออกแบบนี้เหมือนกัน เหมือนจะสไตล์ ทราย ดินร่วง มันจะ ออกเป็นทรายนะครับ บอกไม่ถูกเหมือนกัน มันจะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับเหมือนทรายนะครับ เจอหินเจอหิน นี่ก็ ดูก็มีแต่10 ล้อนะบ่อนี้6 ล้อไม่รู้ไปเอาลูกรังจากบ่อไหนเนี่ยครับ ลูกรัง ของ6 ล้อที่ทุบไปก็ดีกว่านี้ครับเหมือนจะสไตล์ที่บ่อจานังครับ6 ล้อน่าจะเป็น320D หรือเปล่าที่ตักนะครับคันหนึ่งครับ ยกไปเลยนะครับหิน จากตรงนี้ก็วิ่งประมาณไกลอยู่เหมือนกัน 2-3 กิโลได้ 0.8 นะครับ แรงขุดก็เยอะอยู่แล้วครับยิ่งใส่บุ้งกีเล็กแรงมันก็จะยิ่งเยอะนะครับ มันก็จะคลายน้ำหนักที่บุ้งกีนะครับ ขนาดใส่บุ้งกี 1.3 ก็ยังสุดโหดเลย ยิ่งใส่บุ้งกีเล็ก ยิ่งโหดเข้าไปใหญ่นะครับ ดูครับ หิน แล้วก็เป็นแถวตัวเมืองครับฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งที่ถม โอ้เสียงหอนครับ สุดยอดเลยเครื่องแคทนี่158มา ถอนได้ถูกใจมากเลย โอ้ โอ้จะเต็มแล้วนะครับตอนนี้ มันก็จะช้าหน่อยนะครับ 0.8 บุ้งกี แต่ว่าแรงขุดมันจะเยอะขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้แบกน้ำหนักของบุ้งกี มีโยกเหมือนกันนะรถ อันนี้ก็มาต่ออีก สัก นิดนึง ก่อนจะจบคลิป โอ้ ยกไปทั้งหินเลยนะไปเทตรงนู้นเลย โอ้ มันก็ยังไม่เจอหินนะแถวนี้ ส่วนฝั่งตรงนู้น มีหินแล้วเมื่อกี้ออกไป อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อืมเป็นหินครับตรงนั้น ยังครับยังไม่ออก ออกหินเลย ยกทั้งหินไปเลย โอ้โห แรงขุดนี่มหาศาลมากเลย จะออก ออกแล้วนะครับตอนนี้ เคลียร์ออกก่อน โอ้ยังมีอีกครับ ออกควันเลยครับ สุดโหด ปลัดบอก แตกแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอจบ การถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ น่าจะไม่ทันแล้วนะครับบ่อนี้ เดี๋ยวถ้าทันยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมอีกครับกับแมวอ้วนคันนี้ เดี๋ยวดูงานก่อนเดี๋ยวจะถามผู้จัดการไปนะครับว่าเยอะอีกไหมนะครับ ถ้าทันก็เดี๋ยวจะมานะครับโอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับจนจบคลิป